สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับ ช่องแม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับ วันนี้พามาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถที่ลูกค้านะครับ เคยซื้อไปจาก เต็นท์เราประมาณปี2ปีที่แล้วนะครับ พอดี ลูกค้า อยากขายนะครับ ก็เลย โทรมาหาเรานะครับ ให้ช่วยขาย ถือว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่รถถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น NQR 175 นะครับ ยาว5เมตร50นะครับ ลูกค้ามีความจำเป็นต้องการใช้เงินนะครับ ก็เลยอยากขาย ราคานะครับ ตัวนี้ถ้าที่เต็นท์ผมตั้งอยู่ประมาณ 470,000 480,000 นะครับ อันนี้คือราคาพิเศษสุดๆกันไปเลยนะครับ ลูกค้าอยากขายแค่ 390,000 บาทนะครับ คือถูกกว่าทางเต็นท์เราอีกเป็นแสนนะครับ แล้วก็ ใครที่อยากได้รถนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับคันนี้จัดได้เต็มนะครับคันนี้ยอดจัดได้ 400,000นะครับเดี๋ยวพามาดูรถไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ สเปคยาว5เมตร50นะครับ เดี๋ยวให้ดูเริ่มจากภายในกันไปก่อนนะครับ ภายในก็สวยครับรถยังสวยเหมือนเดิมนะครับ มี ลายมงลายไม้นะครับ ตัวนี้มีแอร์นะครับ มีแอร์พวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้เป็น6เกียร์เดินหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ราคา 390,000 บาทนะครับ ราคารถ 120 130 นะครับ นี่ใครหาอยู่ผมบอกเลยคุ้มนะครับ ราคาแค่ 300,000 กว่าบาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ จัดเหลือเลยนะครับคันนี้จัดได้ 400,000 นะครับ ให้ดูกระบะ ตัวนี้เป็นพื้นกระบะเลสนะครับ พื้นปูเป็นพื้นเลสนะครับ พื้นเลสทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีผุนะครับ พื้นเลส ชุดข้างนี้ถ้าจำไม่ผิดคันนี้ผมขึ้นให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ลูกค้ามาใช้งานก็เกือบ2 ปีแล้วยังถือว่ายังสภาพดีเลยนะครับ คัสซีนะครับ สภาพคัสซีแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แบตเตอรี่ยูซ่าใหม่2ลูก สภาพคัสซี ตัวนี้จะเป็นคัสซีใหญ่นะครับ คัสซีใหญ่ เต็มเส้นนะครับ แหนบเสริมมาแล้วเรียบร้อยนะครับยางเต็มทั้ง6เส้นนะครับ นี่ครับใครหาอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวใช้รถแล้วนะครับ ถ้าอีกสักพักหนึ่งสักประมาณปีใหม่ราคารถจะขยับขึ้นอีกนะครับเพราะคนเริ่มออกหารถแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ ช่วงปีใหม่หลังปีใหม่มันจะเป็นช่วงที่ ชาวเกษตรกรเรานะครับเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลการผลิตก็จะเกี่ยวข้าวเสร็จทีนี้ก็จะตัดอ้อยต่อนะครับ ตัดอ้อยแล้วทีนี้คนหาใช้รถเยอะนะครับ เนี่ยถ้าอย่างที่เต็นท์ผม 470,000 480,000 นะครับ นี่แค่ 300,000 กว่าบาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ มาดูคัสซีฝั่งทางด้านนี้นี่นะครับ จะเป็นคัสซีใหญ่นะครับคัสซีใหญ่เต็มเส้น อันนี้ก็ มีสนิมขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นที่ตัวต่อมันนะครับ เป็นคัสซีต่อ ถ้ารุ่น NQR นะครับคัสซีจะต่อจากโรงงานมาแบบนี้ทุกคันนะครับ จะเป็นคัสซีใหญ่เต็มเส้นนะครับ ตาม หูแหนบพวกนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ หูแหนบพวกนี้ไม่มีผุนะครับ ยางดีทุกเส้นนะครับ นี่รถซื้อมาประมาณ2 ปีนะครับคันนี้ ข้อขึ้นให้ใหม่นะครับ ตอนนั้นข้อขึ้นใหม่กระบะข้างขึ้นใหม่นะครับ ราคานี้ถือว่าหายากเลยนะครับ ประหยัดกว่าทางเต็นท์เราได้อีกเป็นแสนนะครับ นี่ก็ช่วยลูกค้าขายแต่พอดีแกมีความจำเป็นต้องการใช้เงินด่วนนะครับ นี่ยางข้างหน้า ยางหน้าเต็มนะครับรู้สึกว่ายางหน้าตอนที่ขายมาจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็น 9.5 ขอบ 17 นะครับ เป็นยางเรเดียนไฟโตนอย่างดีนะครับ ดูภายในทางด้านนี้นะครับ ภายในก็ถือว่าสวยเลยนะครับนี่นะครับ ใครหาอยู่ไม่ได้ใช้เงินดาวน์นะครับคันนี้ เครดิตดีจัดได้เต็มนะครับ ไม่ได้ใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยครับคันนี้5เมตร5 NQR 175 นะครับ คนถามหากันเข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้ที่ร้านผม ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมพามาต่อรองราคากับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องรหัส CHK1 นะครับ เป็น 175 นะครับ สภาพเครื่องก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ สภาพเครื่องดีเลยนะครับ ช่วงข้างหน้านี่ยังเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการพ่นสีอะไรนะครับ แล้วก็แผ่นตามพวกแผ่นกันความร้อนนะครับ แผ่นพื้นใต้หัวเก๋งพวกนี้ยังไม่มีผุนะครับ คุ้มนะครับ ราคานี้300,000กว่าบาท 390,000เนี่ยถ้าเอากันจริงๆเพราะว่าต่อรองได้อีกนะครับ เรามาดูฝั่งทางด้านนี้กันครับ เนี่ยราคารถ120เลยนะครับ เครื่องทางด้านนี้มีแอร์มีอะไรพร้อมนะครับ ราคานี้ถือว่าหายากเลยนะครับ 390,000 บาทต่อรองได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของรถต้องการใช้เงินด่วนเลยนะครับ ถ้าจริงๆก็สนใจก็โทรมาได้ครับเบอร์โทรศัพท์ 0926488897 นะครับ 0934737429 นะครับ ก็รถอยู่บรบือนี่นะครับ อยู่ใกล้ๆเต็นท์เรานี่เอง ราคาถือว่าสุดๆเลยนะครับ 390,000 บาทต่อรองได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปดูคันไหนเดี๋ยวจะ พาไปถ่ายรีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่หาอยู่175ขอฝากคันนี้ด้วยนะครับ ราคาประหยัดสุดๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่การติดตามแล้วก็รับชมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ